คลิปนี้ก็เลยจะมาเปรียบเทียบนะครับว่าสูทแจ็คเก็ตหรือเบลเซอร์แบบสั่งตัดกับแบบสำเร็จรูปเนี่ยสั่งตัดมันแพงกว่าจริงไหมอีกเรื่องก็คือ cutting นะครับสูทแจ็คเก็ตแบบสั่งตัดอะทุกคนว่าจะบอกให้ช่างเขาสามารถแก้ปัญหารูปร่างเราได้ มันต้องแพงแน่ๆเลยอะก็แล้วแต่ผ้าที่คุณเลือกอาทิตย์ที่ผ่านมาบอสได้มีโอกาสไปตัดสูทแจ็คเก็ตที่ร้าน Peninsula Tailors ตรง บี ที เอส ชิดลมนะครับก็คือตัวที่ใส่อยู่นี่เลย ต้องขอบคุณทางร้านแล้วก็คุณการนะครับที่ดูแลบอสดีมาก อันนี้ถือว่าเป็นสูทแจ็คเก็ตตัวแรกที่บอสสั่งตัดนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยบอสจะซื้อแต่แบบสำเร็จรูป คลิปนี้ก็เลยจะมาเปรียบเทียบนะครับว่าสูทแจ็คเก็ตหรือเบลเซอร์แบบสั่งตัดกับแบบสำเร็จรูปเนี่ยต่างกันตรงไหน สั่งตัดมันแพงกว่าจริงไหมอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ความแตกต่างแรกของสูทแจ็คเก็ตแบบสั่งตัดก็คือ pattern ครับทุกคน pattern เนี่ยเขาจะถูกออกแบบจาก sizing ของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะเพราะว่าจะต้องมีการวัดที่ละเอียดมากๆ ต่างจากแบบสำเร็จรูปนะครับที่เขาจะมี pattern วางเอาไว้อยู่แล้วเนาะต่างกันตามไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล ซึ่งซื้อมาเนี่ยบางทีจะเข้าหรือไม่เข้ากับตัวเราเนี่ยก็แล้วแต่หุ่นคนเนาะบางทีซื้อมาก็ต้องเอามาแก้ทรงให้มันเข้ากับรูปร่างมากขึ้น อีกเรื่องก็คือ cutting นะครับสูทแจ็คเก็ตแบบสั่งตัดอะทุกคนว่าจะบอกให้ cutting คือเนียบมากถ้าเราพลิกดูตะเข็บอะคือมันจะมีความเนียบฝีเข็มคือสม่ำเสมอดูดีดูแพง ต่างจากแบบสำเร็จรูปที่เขาก็จะใช้วิธีเหมือนโรงงานนะครับทุกคนทำเร็วๆ ซึ่งมันก็ไม่ถึงกับไม่เนียบแต่ว่ามันจะไม่มีความ craftsmanship อะครับมันจะเหมือนเสื้อผ้าสำเร็จรูปทั่วไป อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเข้าทรงนะครับด้วยความที่ pattern ของสูทแจ็คเก็ตแบบสั่งตัดเนี่ยเป็นการดีไซน์จากหุ่นของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ดังนั้นเวลาใส่เนี่ยมันจะเห็นค่อนข้างชัดเนาะเรื่องความเข้าทรงที่สำคัญเลยอะ่ะมันเป็นสิ่งที่บอสเพิ่งค้นพบตอนไปตัดจริงๆทุกคนก็คือช่างเขาสามารถแก้ปัญหารูปร่างเราได้ คืออย่างบอสเนี่ยมีความกังวลเรื่องของห่วงยางรอบเอวใช่ไหมบอสก็แจ้งช่างไปว่าบอสกลัวไม่อยากใส่ slim fit เพราะว่าเดี๋ยวห่วงยางมันจะออกนะครับเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเก็บตรงนี้ให้ตรงนั้นหน่อย ปรากฏว่าพอใส่มาทุกคนหุ่นเราดูดีขึ้นมาเลยอะถ้าให้พูดกันตามตรงถ้าเปรียบเทียบกันด้วยภายนอกอะเอาจริงๆเวลาสวมใส่ถ้าคุณเลือกซื้อแบบสำเร็จรูปที่มันพอดีไซส์อะมันแทบไม่ต่างกันเลยครับทุกคน แต่สิ่งที่มันต่างก็คือ feeling ตอนใส่นั่นเองฮะ คืออย่างของบอสเนี่ยตอนตัดมาพอมาใส่แล้วอะมันไม่ได้หลวมหรือว่าไม่ได้แน่นจนอึดอัดเกินไป คือมันพอดีกับหุ่นบอสมากๆ ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกมั่นใจและทำให้ลุคอะดูภูมิฐานมากขึ้นจริงๆ ต้องสารภาพตามตรงว่าที่ผ่านมาเนี่ยบอสไม่เคยกล้าเข้าร้านตัดสูทเลยครับทุกคน เพราะว่าเราคิดว่ามันต้องแพงแน่ๆเลยอะแต่ปรากฏว่าพอเข้าไปแล้วได้คุยกับคุณการนะครับ คุยกับทางร้าน Peninsula Tailors เนาะเขาก็ให้ความรู้มาว่าจริง ๆ แล้วราคาเนี่ยมันมีหลาย factor มาก ๆ ครับ อย่างแรกที่น่าจะสำคัญที่สุดกับเรื่องราคาก็คือเรื่องของเนื้อผ้าที่เราเลือกเนาะ อย่างตัวนี้ของบอสเนี่ยสำหรับบอสเองก็ราคาอาจจะค่อนข้างสูงเนาะ ราคาอยู่ที่ หมื่นสองพัน บาทนะครับ มันเป็นผ้าวูกับแคชเมียร์ทุกคน แต่ว่าพอใส่แล้วอะเฮ้ยมันสมราคามากๆ เพราะว่าคือเวลาเราได้ยินผ้าวูเนี่ยเราต้องรู้สึกว่าเฮ้ยมันร้อนแน่เลยอะใส่เมืองไทยไม่ได้ แต่ปรากฏว่าพอเนื้อผ้ามันผสมอะด้วยสัดส่วนที่พอดีอะใส่สบายมากแล้วคือเบากว่าแบบสำเร็จรูปที่บอสซื้อจาก Zara อีกอะอย่างถ้าจะไปตัดที่ Peninsula Tailors นะครับเขาจะมีราคาตั้งแต่ แปดพัน บาท ซึ่งจะได้ทั้งเสื้อและกางเกง แล้วก็ดันไปถึงราคาเกือบแสนเลยก็มีก็แล้วแต่ผ้าที่คุณเลือก แล้วอีก factor หนึ่งนะครับที่น่าจะเป็นปัจจัยในเรื่องราคาเหมือนกัน ก็คือเรื่องของชื่อเสียงหรือว่าโปรไฟล์ของช่างที่จะไปตัดนะครับบางทีเนี่ยถ้าช่างเขาดังมากดังระดับโลกเนี่ยบางทีต้องจองคิวกันเป็นปีๆเนี่ยสูทแจ็คเก็ตตัวเดียวก็อาจจะราคาเป็นแสนได้นะครับดังนั้นเนี่ยราคาบอสคิดว่า มันอยู่ที่ปัจจัยในการที่เราเลือกมากกว่านะครับ แต่ว่าถ้าให้เทียบกันเนี่ยแบบสั่งตัดกับแบบสำเร็จรูปอ่ะมันแทบไม่ได้ต่างกันเลยทุกคน อย่าง Zara เนี่ยสูทแจ็คเก็ตตัวเดียวมันก็ สี่ ห้าพันแล้วอะบวกกางเกงอีกก็คือราคาเกือบหมื่นเหมือนกัน แต่กับการสั่งตัดอะอาจจะแพงกว่าหลักพันสองพันเท่านั้นอะแต่คุณได้ cutting ที่พอดีหุ่นใส่แล้วสบายผ้าเบาสบายนะครับคือ Zara มันร้อนมากทุกคน มันคุ้มมากเพราะว่าตัวหนึ่งเราใส่ได้เป็น สิบ สิบ ปีเลยถ้าเราดูแลดี ก็แนะนำนะครับถ้าใครสนใจจะตัดสูทงานเนี้ยบๆแบบนี้นะครับ Peninsula Tailors เลยเขาอยู่อาคารมานิยาชั้นสองนะครับติด บี ที เอส ชิดลมเลยนะครับเดินออกทางออกสองนะครับแล้วก็ลงไป หนึ่ง ชั้นก็เจอร้านเลยคือมีผ้าให้เลือกแบบหลักร้อยหลักพันชนิดอะคือเยอะมากจริงๆนะครับนอกจากที่เขาโชว์ในร้านแล้วอะยังมีแคตตาล็อกที่เป็น high end brand อีกอะบอลลองไปจับของ Loro Piana ทุกคนผ้ามันดีมากๆ แต่อันนั้นราคาก็เห็นคุณการบอกว่าก็น่าจะประมาณราวๆ แปดหมื่น แล้วนะครับซึ่งเออไว้มีโอกาสไว้มีทุนทรัพย์ก็จะไปตัดแน่นอนนะครับคือผ้ามันดีจริงอะแล้วร้านเนี่ยเขาเปิดมา ห้าสิบ กว่าปีแล้วนะครับบอสสัมผัสได้จากอะไรรู้ปะสัมผัสได้จากการที่ช่างเขาทำงานอะทุกคนดู professional มากๆอะคือแบบวัดปุ๊บปั๊บเสร็จคืออย่างสูทแจ็คเก็ตตัวเนี้ยที่บอสได้มาทุกคน process ตั้งแต่การวัดไป fitting แล้วก็ได้ของจริงมาแค่หนึ่งอาทิตย์เท่านั้นเองอะถือว่าเร็วมากๆนะเว้ยสำหรับการตัดสูทอะเพราะว่าเราเคยไป take course เรียนคอร์สแฟชั่นมาแล้วคือแบบลองตัดอะการทำสูทมันเป็นอะไรที่ยากแล้วมันชั้นสูงมากๆนะครับซึ่งอันเนี้ยประทับใจเลยคือเร็วมากจริงๆ แต่ว่าที่คุยกับคุณการเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วอะถ้าคุณจะตัดแบบด่วนจริงๆอะสามวันก็ได้แล้ว แล้วเขามีบริการไปวัดตัวถึงสถานที่ด้วยนะครับเฉพาะในเขตกรุงเทพเนาะก็ลองสอบถามทางร้านดู และอีกหนึ่งอย่างที่ชอบสำหรับร้าน Peninsula Tailors นะครับก็คือเขามีเจ้าของเป็นผู้หญิงก็คือคุณการ แล้วก็มีเจ้าของเป็นผู้ชายซึ่งเป็นพี่ชายเขาแล้วก็คุณอานะครับซึ่งข้อดีก็คือถ้าผู้หญิงเข้าไปแล้วก็มีคนที่เราจะ consult ด้วยเป็นผู้หญิง หรือถ้าผู้ชายเข้าไปรู้สึกว่าแบบอยากจะคุยกับผู้ชายก็มีผู้ชายสำหรับให้เราพูดคุยหรือ consult ด้วยนะครับซึ่งมันเป็นข้อดีที่เออถือว่าเป็นจุดแข็งเลย คือสำหรับบอสเองอ่ะต้องบอกว่าบอสเป็นคนชอบใส่ blazer หรือว่าสูทแจ็คเก็ตมากๆทุกคน แต่ว่าบอสจะชอบเอามาใส่ในแง่ของความเป็น casual เป็น look แบบ streetwear มากกว่านะครับบอสรู้สึกว่ามันมีความภูมิฐานแล้วเราก็เล่นสนุกกับมันได้อะเออก็เลยแบบหลังๆมานี่ชอบใส่แบบเห็นป่ะเราจะซื้อแบบ blazer ไว้เต็มเลยนะครับเอาไว้ใส่สลับสลับกันนะครับและอันนี้ก็ถือว่าเป็นสูทแจ็คเก็ตที่สั่งตัดตัวแรกแล้วก็โคตรชอบเลยจริงๆ ทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปประมาณนี้อีกก็ฝากติดตามทุกๆ ช่องทาง ชื่อเหมือนกันเลย Visutanant V I S U T A N A N T นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปกันนะ bye อันนี้มาแชร์เทคนิคสำหรับการเลือกซื้อ blazer หรือว่าสูทแจ็คเก็ตของบอสแล้วกันนะครับบอสจะเลือกที่ หนึ่ง เลยก็คือ texture ครับบอสจะมีผ้าที่เป็น texture หยาบๆนะครับผ้าวูลแล้วก็พวกผ้ากำมะหยี่แบบนี้ทุกคน ซึ่งมันค่อนข้างเอามาเล่นสนุกกับการแต่งตัวได้นะครับอีกเรื่องก็คือเรื่องของสีครับ เห็นไหมว่าบอสจะมีแต่สีพื้นๆทั้งนั้นเลยนะครับ อย่างอันนี้เป็นเขียวมะกอก อันนี้เป็นน้ำตาลเข้มนะครับ แล้วก็จะมีสีกรมท่านะครับ